ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ออกหาปลาลงข่ายปักเป็ดกี่ที มืดตึ๊บ ใช้ไฟฉายไม่ไหวอะแม่ ลมแรงพัดมาเดี๋ยวดับเดี๋ยวดับได้เทียนค่อยยังชั่ว
อ้าว
มาละข่าย
ปักไว้ตรงไหนไว้เนี่ยเฮ้ย
เออ
แล้วก็ปักคนเดียวซะด้วย
ไม่ค่อยอยาก
จำไม่ได้แล้วปักไว้ตรงไหน
วายผี
ผีไหนแล้วไอ้ควายนี่คน
เอ้า
กูสมควรจะตกใจมึง
ทำไม
หายนี่โบราณโบราณสอนไม่รู้จักจำไง
ยังไง
เข้าป่าอย่าพูดถึงเสือ
เออ
ลงน้ำอย่าพูดถึงไอ้เค
เออ
ดึกดึกดื่นมึงพูดถึงผีทำเหี้ยอะไรนะทีหลังถ้าเห็นผีนะกลางคืนเนี่ย
เออ
มึงเรียกไปเลยเป็ดกับกาบ
เอาไปกาบ
อย่าพูดว่าผี
เอาแบบน่ารักไว้ก่อน
เพราะถ้าพูดถึงผีเนี่ยผีมันจะมาต้องเรียกว่าเป็ดกับกาบ
เออ เออ
หายกว่าจะกับกาบล่อไปสี่ผีแล้วฉันน่ะ
เออ เออ
เข้าใจไหมเนี่ย
เฮ้ย
มาไหมเนี่ย
กูก็มาละขายกูนะสิ
ละคาย
เออ
ก่อนมึงจะละคาย มึงช่วยกูเก็บเป็ดก่อนไป
อ้าวแล้วเบ็ดมึงอยู่ตรงไหนอะ
ก็ไม่รู้เมื่อวานปักคนเดียวซะด้วย
เออ
มึงช่วยหาเต้อยู่ตรงไหน
โอ้โห แล้วจะรู้ไหมเนี่ย
หายทีหลังไม่ปักแยกแล้วปักแยกหาไม่เจอกูปักเป็นกำกำซะก็จบแล้วนะ
กูก็ว่าดีอยู่แล้ว
มึงช่วยกูหาเป็ดก่อน
เออ
เดี๋ยวกูไปช่วยมึงยามข่าย
แน่นะเออ
ค่อยๆค่อยๆไม่รู้ปักตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
เวรของกรรมทำมาหากินกันลำบากเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ผาง
ไงผง
มานี่ดิ
ฮะ
หาปลาลำบากแล้วคืนเนี้ย
ยังไงวะ
เอ้า เจ้าของนาหวงปลามานอนเฝ้าอยู่นะ
เออเจ้าของปลาหรือผี
กูบอกว่ายังไง
ไว้ เออเป็ดกับ
เจ้าของนาหรืออะไร
กาบ
นั่นไงแล้ว
เออ
หายเขาจะพูดปากไม่ดี
เออ ยังไง
ผีเผลอไม่มีเฮ้ยเป็ดกับกาบไม่มีหรอก
ไม่ เออ
มึงน่ะคนแท้ๆ
ฮะ
เจ้าของนาหวงปลา
เออ
ไปไอ้ผางมึงเข้าไปขอเขาไป
ทำไมต้องเป็นกูวะ
มึงดูแล้วมีวาทศิลป์มึงเข้าไปขอเขาว่าวันนี้จะปักเบ็ดสักวันนึงพรุ่งนี้ไม่มาแล้ว
อะไรมาไง
พรุ่งนี้เอาไฟช็อต
มึงเนาะ
ไป
โอ้โห
กู
มึงเข้าไปขอเขาไป
มึงจะหนีกูไปไหนนะ
กูไม่หนีแล้วกูจะหนีไปไหนเล่าเป็ดกูยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
เออ
ไปเลยมึงอะไปสนทนาก่อนมึงดูเป็นผู้ใหญ่ดีเดี๋ยวอบต.จะรอตรงนี้แหละ
อะไร อะไรก็กู ดูอะเป็นนั่งซะสูงเลย เออ โอ้โห มันนอนอะไรตรงนี้แล้วเนี่ยเออป้า เอ้า แม่ลำพู แม่ลำพู ตื่นตื่นตื่นมันนอนอะไรเนี่ยฮะ เอ้ย เออทำไมไม่กลับบ้านกลับช่องละแม่
ฉันกลับบ้านไม่ได้
เอ้า ทำไมถึงกลับไม่ได้อ่ะ
เขาไม่ให้ฉันไป
ใครแล้วไม่ให้แม่ไปอ่ะ
พี่แผน
พ่อแผนโหเมียคนเดียวใจดำไม่เข้าบ้านไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวฉันไปส่งให้ไปเดี๋ยวฉันไปส่ง อุ้ย แม่ ทำไมคอแม่ช้ำเขียวขนาดนี้เลยเนี่ย
ฉันโดนบีบคอ
โอ้ยแม่เอ้ยถ้าบีบคอเขียวขนาดนี้ก็ตายแล้วสิ
ตายแล้วสิ
ถ้าตายอย่างนี้ก็เป็น ผีนะสิ กูเก่งเนาะคุยกับผีรู้เรื่อง เริ่มปวดขี้ละ เดี๋ยวมานะแม่
จะไปไหน
ปวดขี้ คุยกับผีตั้งนาน แต่นอนซะสูงเลย
ไม่ไป
เอ้ย
ทำไมที่นี่ทำไมคนน้อยวะเนี่ยทั้งที่มีงานเทเทียนแท้ๆเนี่ย
ไอ้ผง
นั่นเป็นไงเล่าเขามีแต่คุยแล้วเสียเส้นใจมึงคุยยังไงแล้วเสียเส้นขานะฮะ
ไอ้ผง
มันยังไง
เดี๋ยวกูมานะ
มึงจะไปไหนกัน
กูจะไปขี้
แน่ไม่น่าเอามานะตูดมึงเนี่ยเอามาให้เป็นภาระซะอย่างนั้นเนี่ย ไปโน่นขี้เถียงนาโน่น
โอ้กูขี้แถวนี้ไม่ได้หรอก
ไม่อ่ะ
กูต้องกลับไปขี้สะพานหินบ้านกูนน
แม่ขี้เป็นหลักเป็นแหล่ง
เวลากูกำลังเดินทางไปขี้เนี่ย
ไม่
มึงช่วยดูตูดกูด้วยนะ
ต้องดูด้วยไง บอกตูดมึงช้าๆชะลอตากูหน่อยแล้วกัน
มึงก็ให้ตาไวๆทันตูดกูแล้วกัน
เวรกรรม
ไปแล้วนะ
ไปค่อยๆไป โน่นเป็นไงย้ายไม่กล้าเดินแรงกลัวขี้หลุด ยิบหายเอาตูดมาเป็นภาระ
ไปเลยเว้ย
นั่นบอกปวดจัดเลยโว้ย ไอ้มึงเนี่ยเรื่องมากวัดทหลวงมันก็ขี้ไม่ได้แล้วไอ้ควายเนี่ยหายตูดล้นส้วม ตูดใหญ่ก็ส้วมอีกไอ้เรื่องคุยกับผู้ใหญ่นี่มันต้องฉันเนี่ย วาทศิลป์เนี่ยคุยกับเจ้าภาพทีไรนะ
เป็นไง
ฉันเก็บมัดจำได้ทุกที่เนี่ย เมื่อวานเนี่ย
เออ
กลัวเขาจะไม่หา
ยังไง
ฉันเลยวางมัดจำเจ้าภาพไป 4,000 นู่น
เออ มีเจ้าภาพรางวัลมัดจำเรา
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันเอา นึกว่าใครไอ้จิ๊บหอยเนี่ยก็คุยอย่างกับคนอื่นแม่ลำพู เดี๋ยว เฮ้ยแม่เป็นไงวะเนี่ยถึงว่าอยู่ก็เพราะแผนนานเขามีเมียน้อยก็ทนได้ขนาดโดนน้ำตาเทียนยังทนเลยอ่ะ
เออ
เป็นไงมานั่งงี้ละแม่ฮะดักตรงนี้ก็ตากน้ำค้างเดี๋ยวยุงเยิงก็ขยุ่มมาล็อกไม่กลับบ้านละแม่
ฉันกลับบ้านไม่ได้
โอ้ บ้านของเราว่าเราจะเข้าจะออกมันก็สิทธิ์ของเราทำไมถึงกลับไม่ได้เล่า
เขาไม่ให้ฉันไป
ใครเราไม่ให้แม่ไปอ่ะ
พี่แผน
พอแผนเหรอ คงจะอยากมีเวลาส่วนตัวอยู่กับพุ่มพวงละมั้งถึงเอาแม่มาไว้ตรงเนี้ยไม่เป็นไรกลับก็เข้าไม่ได้เดี๋ยวกลับก็โผลก็ได้ไปแม่ ค่อยๆไป แม่ ทำไมคอแม่เขียวอย่างนั้นเนาะ
ฉันโดนบีบคอ
โดนบีบคอเหรอ คนเราโดนบีบขนาดเนี้ยตายซะมั้ง
ตายแล้วนะสิ
ตายแล้วก็ต้องเป็นผีเด้
ใช่
เป็นนานเนี่ย
เป็นเมื่อกี
จิบหาย้เป็นหมัดหมาดเลย ไม่รู้เวรกรรมอะไรมาให้ผีประเดิมซะอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็ตั้งแต่เป็นผีมาเนี่ย จิบหายใครเปิดวะเนี่ย ตั้งก็เป็นผีมาเนี่ยหลอกใครมั่งยัง
แกคนแรก
โอ้ย คนแรกเลยไง ไว้เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมวันนี้ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย
ฉันหิว
หิวไง แล้ววันนี้เขาก็เอาข้าวกล่องมาเลี้ยงด้วย
เออ
ไม่พอใช่ไหมล่ะ
ฉันหิวไส้
ใจดีเขาใจดีเอาข้าวมาให้30กล่อง
เออ ใช่แล้ว
หมูอีก30ชิ้น
เอะฮะ
อิ่มเลยลิเกกินกันบานเลย
เอ้า กล่องละชิ้นเองเหรอ
เดี๋ยวไปแบ่งข้าวกล่องให้แม่เอาไหมเล่า
ไม่กิน
จะกินอะไรอ่ะ
ฉันจะกินไส้อ่อน
ไม่ทันนะแม่ ไก่ฉันมันเพิ่งแก่มาเช้านี่เอง เดี๋ยวมานะ
จะไปไหน
จะไปเช็ดตูดให้ไอ้ผางมัน มันอ้วน มือมันล้วงไม่ถึงตูด ไปนะ ไอ้จิ๊บหายมาทรยศกันตอนนี้ ขานี่แข็ง อีอย่างอื่นเวลานอนก็กะหรี่ไม่ค่อยแข็ง ไปก่อนนะแม่ไม่ต้องมาโดนฉัน ลูกมีพ่อมีแม่
รอฉันด้วย
แม่จะไปไหนอะ
ฉันจะไปด้วย
เดี๋ยวฉันมารับรถฉันอยู่ไหน
รอด้วย
เข้าที่
หนึ่ง
ระวัง
หนึ่ง
ไป
ผีลำพู ขอติดตามเจ้าผงเจ้าผางไปด้วย ตอนนี้ร่างอะไรวิญญาณของลำพู กลายเป็นผี เจ้าผงกับเจ้าผางกำลังหนีผีทั้งคู่
ผีหลอก
โอ้ย ไอ้หน้ารู้เฮีย
ทำไม
ไอ้ที่หายเจอผีก็ไม่บอก เจอผีสักบอกปวดขี้ถ้ากูรู้อย่างนี้กูก็ไปเยี่ยวพอมึงแล้วสิ
กูไม่รู้จะพูดอะไรก็บอกปวดขี้
ที่หายเป็ดกราบกราบกูกลับทุ่งไปแล้วมั้งนะ ไม่ไหวแล้ววะ
เอาไงวะ
ไอ้ผางเอ้ย
ว่าไงโป๊
นั่งพักก่อนนั่งพักก่อนโอ้ยมึงก็อ้วนกูก็อ้วนให้วิ่งไปวิ่งมาจะเหนื่อยซะยังไงซะอย่างนั้น
เหนื่อยนะสิ
เฮ้ยไม่ต้องหนีแล้ว โชคดีแล้วพวกเรา
อะไรวะ
เจอผ้าห่มใครก็ไม่รู้ นี่ไง เดี๋ยวแอบผีแม่งตรงนี้เนี่ย
ไหน
เราแอบผี เราไม่เห็นผี
ผีก็ไม่เห็นเรา
เอาดูที่จะหลอกยังไงถูกมา
ลองดูดิโอ้โห
ผม
โอ้โหไอ้ผงเอ้ย
ไปอะ
ผืนอย่างใหญ่เนาะหลบ3 คนได้เลย
ให้พองมาด้วยไง3 คนน่ะ มาเดี๋ยวกูห่มให้
นั่งบนดีกว่ากูไม่ชอบคนต่ำว่าชอบตรงสูง
เหรอถึงว่าไม่ต่ำกว่าคนไม่จนก็ใครนะมึงอะ
พ่อสอนมา
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวกูห่มให้
มา
เป็นไงไอ้ผาง
ไอ้ผง
มึงเห็นอะไรไหม
กูเห็นเต็มๆเลยละ
เห็นใคร
กูเห็นมึงเนี่ยห่มอยู่คนเดียวไอ้ควาย
ต้องแอบมึงด้วยไง
กูด้วยสิ
หายมึงผ้าห่มไม่พอต้องผ้าห่อควาย
เอาห่มกูด้วย
ไอ้ผงไอ้ผางครับ ได้ประหมครับ
โอเคยัง
เอา กูล่ะ
เอ้ามึงก็พลิกไปสิเนี่ย
มา
แค่นั้นเอง เอ้า
เป็นไงวะ
แล้วกูล่ะ
เอ้าแล้วมึงไม่ดึงไปล่ะ
หายได้วุ่นวายห่มพร้อมกัน
มา
หนึ่งสอง
ฮึบ
ไอ้ที่หาย
มึงห่มยังไงได้พอ
ห่มให้มันพอสิหายจะก็มาพอดีเนี่ย เฮ้ยผ้าเนี่ยห่มแล้วไม่ค่อยกลัววะ
ทำไมวะ
ที่หายห่มแล้วเหม็น สบายแล้วไอ้คันนี้
สบายไหม
ไม่มีใครเห็นเรา เราก็ไม่เห็นใคร
เออ
สบายแล้วคันนี้
ใช่ โอ้โหสบาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูสักแป๊บว่า
เออ
แวบ แวบ <laughs> ที่นี่ไม่มีแสดงว่าหลงไปแล้ว
มึงดูแล้วไง
เฮ้ย
เดี๋ยวกูดูมั่งนะ
ดูมั่งซิ
เออ
เป็นไงวะไอ้ผาง
โปร่งจะโปร่ง
โป่งเฮียอะไรตอนนี้แล้ว
เอ้า
บอกไปเลยกูไม่ซื้อ
ป้าไง
หายวิ่งไปวิ่งมาไม่รู้กระเป๋าตังค์ไปไหนแล้วไม่รู้
ปลอดโปร่งปลอดภัยไร้ผี
อ๋อ
คนละโป่งกัน
อย่างนี้ก็ค่อยยังชั่วเว้ย
เออ
<laughs> แวบ ในเมื่อไม่มา
เออ
หลงไปแล้ว
หลง
เดี๋ยวจะเย้ยให้อายชาวบ้านเลย
ดีเหมือนกัน
ผีมีผีมันต้องมา
เออ
นี่ผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มีแวบ
ผีมีผีมันต้องมาแต่ผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
แวบ
คนมีคนก็ต้องมาถ้ามีคนมาแสดงว่าคนต้องมี
มึงไม่เปลี่ยนเนื้อทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กูไม่ได้เปลี่ยนไอ้ผง
กูก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนายผา
แล้วใครเปลี่ยนน่ะ
เดี๋ยวกูลองร้องใหม่เที่ยวนะ
มึงร้องดีๆนะไอ้ผง
ผีมีผีมันต้องมานี่ผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มีแวบ
ผีมีผีมันต้องมาแต่ผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
คนมีคนก็ต้องมาถ้ามีคนมาก็เพราะว่าคนนั้นมี
เฮ้ย เหงาอีกแล้ว ไม่น่าร้องเลย
ไอ้ ผง
เอาไงดีวะเนี่ย
มึงร้องยังไงวะ
เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่า
เอายังไง
เดี๋ยวกูนับดีกว่า
เออ
เรามากันกี่คนไว้ผาง
สองคนสิวะ
สองคนนี่มีกี่ขา
สี่ขาสิโง่
สี่นะ
เออ
เดี๋ยวกูลองนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไอ้ผาง
ว่าไงไอ้ผม
สองคนมีกี่ขา
เอ้าสองคนก็สี่ขาสิวะ
เฮ้ยกูนับยังไงขาเกินคน
ไอ้ผงไอ้โง่ ดึกดึกดึงดื่นมึงวิ่งหนีผีมาด้วย แล้วมึงไปนับขาตามึงก็ลายสิ นี่แท้ดีมึงต้องนับหัว
เอาเลยมึงนับเลย
เดี๋ยวกูนับนะ ไอ้ผง
ว่า
สองคนนี้มีกี่หัววะ
ก็สองหัวไงควาย
เดี๋ยวกูนับแล้วนะ หนึ่งว้าย อะไร
ใครจับหัวกู
กูจับหัวมึง
เฮ้ยกลัวหมดนึกว่าผีจับหัว
มึงอย่าตกใจที่กูก็ตกใจไปด้วย เอาแล้วนะ หนึ่งหัวใครเนี่ย
หัวกูไอ้ผง
สองหัวกู สาม
ยังไง
ไอ้ผง
ว่าไง
สองคนมีกี่หัววะ
ก็สองหัวสิ
ไอ้เหี้ยเริ่มปวดขี้อีกแล้ว เดี๋ยวกูนับใหม่นะ
มึงนับเร็วๆ
หนึ่งหัวใครวะ
หัวกูไอ้ผง
สองหัวกู สามหัวใครมา สามหัวใครมา สามว้า มาเมื่อใหญ่ เย้ยหนีไม่พ้น บอกมันด้วยนะ สามคนหกขา ถูกต้อง แต่หัวไม่มีเวลาบอก รอแป๊บนะเลยปวดขี้อีกแล้วกูอะ มึงไปก่อนเลย เวลาวิ่งจะไม่ต้องสะดุด อย่าจ้องที่ นั่งแม่งตะสูงเลย ขาก็ไม่มีแรง ไปไหนก็ไปติดตูด จ้องอีกแล้ว เดี๋ยวมอไซค์ใครวะ โอ้สบายกูละกุญแจก็มีด้วยเฮ้ย มีกุญแจด้วย แช่ แช่
สงสัยหัวเทียนบอด
ว้ายกูไม่อยู่แล้วโว้ยไปแล้วว้าย
เจ้าผางรีบหนีผีไป
เลิกกลัว จะไปกลัวมันทำไมล่ะไอ้ผาง มันคนเดียวเราสองคนหุ้นกันหลอกผี
แน่ใจเหรอ
ไม่หุ้นแล้วถอนหุ้นทุนน้อย มันไปไหนแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยเป็ดกับกาบ ไม่มีตะเกียบตะอาบบอกกูเลย เฮ้ยเพื่อนเหี้ย แม่ สวัสดีครับ เจอกันเรื่อยเลย ไหนๆก็แม่จะตามฉันแน่แล้วนะ ให้โชคคนวัดท่าหลวงกันหน่อยไหมเล่า สงสารคนดูนะ มานั่งไม่ยิ้มเลย
ทำไมอะ
เมื่อบ่ายสามเพิ่งโดนกันไปหมาด
โดนอะไร
ๆเฮ้ยถึงว่า แม่ก็ไม่ยิ้มแล้วคงจะโดนหมาดๆเหมือนคนดู
เออ
ไม่เป็นไรแม่หวยอาหารคนไทย ซื้อผิดซื้อใหม่ ใครให้รางวัล ขาแข็งไปไม่ได้
อ้าว อดรางวัล
มาตรงนี้ได้ไหมเผื่อจะอยู่เป็นเพื่อนกัน
โอ้
แม่เอารางวัลแป๊บนะ
อ่า
จะอยู่นี่แน่ไม่ต้องไปเดี๋ยวเอามาเผื่อ ที่หายยังไม่ทันไรความหมายหาเงินใส่ปากผี
ไปด้วยไม่ได
ยิ้มมาเดี๋ยวเอามา
้เหรอ
ให้ เขาเกียมไว้แล้ว
อ๋อ
แกต้องเกียมไว้นะ
ทำไมอะ
ไม่งั้นฉันจะผิดคำพูดกับผี
อ๋อผิดสัญญากับผี
ผิดก็ผีเดี๋ยวฝีผีฟ้องผี
เออจะเป็นคดีฟ้องผี
โอ้ย ใจคอไม่ดี
รับรางวัล
ครับ200ให้ผมคนเดียวใช่ไหมครับ
อะ
แหมตาแข็งเชียวนะมึงอะ
อ้าว ผี
ผีร้อนเงิน
<laughs>
ผี เดี๋ยวถ้าเกิดเดินกลับทางนั้นนะมันก็จะถึงไว
เออ
แต่ขอเดินทางนี้นะเผื่อจะมีใครเรียกอีกสัก100นึง
อ๋อเผื่อ
ไม่ต้องเก่งนะแม่ฉันเดินผ่านเฉยๆเกียมกันเข้าไว้ไม่ต้องเก่งแล้ว
นี่พูดยังไงเนี่ย
ตรงไหนจ๊ะโอ้โห นี่ภูมิพระคุณสุดแสนประเสริฐล้ำเลิศสุดปัตตภี
อ๋อ โอ้โห
คุณย่าจวบคุณย่าจวน
โอ้โหไม่จวนไม่จวน
ป้าอีทไปไหนละจ๊ะ
นั่นแน่รู้
ป้าอีทป่วยไงโอ้ ฮะ เดี๋ยวแม่พูดนะเดี๋ยวผีไม่เชื่อ ว่าไงนะ ฝากให้ใคร มากับย่าจวนฝากให้พ่อ100
อ๋อให้สบายร้อย
ให้พ่อนะผีไม่เกี่ยวเนอะ
ครับ อ่า
อันนี้ให้ใคร พ่อกับเรา ได้ยินแล้วเนอะ ผีขาดทุน ตรงไหนมีอีกไหมแล้วจะได้เที่ยวเดียวเลย เอามาดูลิเกเปิดหนังเอ็กดูอีก เฮ้ยพี่นี่มีอารมณ์แปลกๆเอานี่บ้านนี้มาดูลิเกหรือย้ายบ้านเนี่ยฮะ โอ้โหขนไม่ใช่น้อย ขอบพระคุณครับอุ้ยตั้งใจมาดูเลยไงแม่ แตกแบงค์ย่อยมาให้เลยเอ้า โอเคโอเคใครมีแบงค์ใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ ผมมีทอนครับ ครับไม่เอาหรอกหมากก็แม่แม่เก็บไว้เถอะเอากินหมากด้วยนะถึงว่าปากแดงเห็นที่แรกนึกว่าใครตบ กินหมากก็ไม่บอก เอาแล้วจะเอาไปให้ผี แล้วก็งงหมดแล้วของผีตรงไหนของฉันตรงไหนเนี่ย
อาจจะสับสนนะครับในของผีในของคนเราแบ่งให้รู้
ตรงไหนครับอ๋อเสียแล้วครับ
อ๋อมีเสียให้รางวัลด้วยขอบ
เสียมาจากตะพานหินนะครับ
อ๋อเสียทพันหินเหรอเนี่ย
เพื่อนรักเพื่อนเกอเพื่อนศิลปินเหมือนกันพระเอกน้องไนท์กฤษดา
อ๋อน้องนาย
แล้วก็พระเอกเน็ตพานุวัฒน์ด้วย
โอ้โหเพื่อนกัน
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ ควักขนาดนี้
มาเจอกับผีลำพู บัดเดี๋ยวนี้ลำพูตายกลายเป็นผี ในความรักโลกยังไม่ยอมไปผุดไปเกิด แต่ผมจะผางได้จักรยานหนีผี ขี่
ปั่นยังไงวะ
ไปเดี๋ยว ตอนนี้เขารณรงค์ไปขี่จักรยานที่บึงสีไฟกันนะ
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไหน ยิ่งปั่นยิ่งเหนื่อย ยิ่งขี่ยิ่งหนัก เฮ้ย อ้าว แบบนึง
ชักตังอีก
100เมื่อกี้ไม่ลืมล็อก
อ๋อก็ฝากมาให้ผี
มาทวงเลยไงน่ะ
กลัวมึงจะ
ไม่ต้องทอนไอ้น้อง หมวกกันน็อกพี่วางไว้ท้ายรถแล้ว
อ้าว
ลาดพร้าว17ไปทางไหนนะ
โอ้ไปไกลซะเนี่ย
โอ้นั่นมันแยกยอเซฟอีสัตว์
ยิ่งดันยิ่งหนัก มึงปั่นยังไงวะไอ้โผ เฮ้ยเปลี่ยนกันมั่งเดี๋ยวกูขี่เอง ว้ายไปแล้วเว้ย
โอ้อนิจจาน่าสงสาร ผีลำพู ถูกผัวฆ่า นำซ้ำไม่พอ ไอ้ผงไอ้ผางยังทิ้งภาระให้ผีต้องจูงจักรยานกลับไปเอง